พบกันเช่นเคยนะครับกับยอดเชฟไทย 8 โมงเช้าวันอาทิตย์เรียกว่าอีก 2 วันก็เป็นวันตรุษจีนแล้วยอดเชฟไทยก็เลยเตรียมเมนูต้อนรับตรุษจีน 2 เมนูมาฝากท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมใช้ไหว้ในช่วงวันตรุษจีนเนี่ยแหละครับเอามาทำเป็นอาหารทั้ง2อย่างนี้ครับเป็ดเนี่ยนอกจากไปคั่วเค็มแล้วเราก็จะมาทำแบบนี้ได้อาหารผัดเป็นอาหารที่ทำได้เร็วนะครับท่านผู้ชมครับ เป็ดเนี่ยสุดท้ายเลยครับ เป็ดพะโล้ผัดขึ้นช่ายกับเกี๊ยมฉ่ายครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาชิมกันครับ ทุกอย่างในจานนี้กลมกล่อมที่สุดเลยครับ เมนูที่2แล้วครับผมเอาข้าวผัดหยางโจมาฝากท่านผู้ชมกันครับเป็นข้าวผัดซึ่งเรียกอีกชื่อนึงว่าเป็นข้าวผัดทองคำโอ้หอมทีเดียวเลยครับ เป็นสีทองเลยท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งเมนูสำหรับช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทยวันอาทิตย์ที่3 กุมภาพันธ์เวลา 8 นาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง32